นี่เป็นปืนขนาดเท่าไหร่
.32ครับ
.32ทั้งสองกระบอกเลยไหม
กระบอกนี้.38ครับ
.32กระบอกหนึ่ง.38กระบอกหนึ่งแล้วเราไปซื้อมายังไง
ซื้อมาจากคนรู้จักนานนานแล้วครับ
นานแล้ว แล้วพกติดตัวตลอดไหม
ไม่พกตลอดครับก็คือว่าจะเอาไปซ่อมเนี่ยถึงพกออกมาจะเอาไปซ่อม
แล้วไอ้ พวกลูกปืนเนี่ยเราเอาใส่โม่ไว้ตลอดไหมหรือว่าเอาออก
ก็คือว่าผมใส่ไว้ก็คือว่าจะส่งให้เขาไปซ่อมเลยครับ
ราคารังเพลิงไว้
ใช่ครับใช่
อ๋อใส่ขาลังเพลิงไว้เลยนะ
ปืนนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ของตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีนะครับก็ได้รับแจ้งจากสายลับนะครับว่า ผู้ถูกจับกุมเนี่ยมีพฤติกรรมพกพาอาวุธปืนนะครับเราก็ไปตรวจสอบแล้วก็เป็นการจับกุมเพื่อเป็นการป้องกันเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยนะครับและป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่ครับ
ได้เครื่องกระสุนปืน ขนาดเท่าไหร่มั่งยังไงอ่ะพี่
ก็เป็น.38นะครับอาวุธปืน1กระบอกแล้วก็.32 1กระบอกเครื่องกระสุนปืน.38 6นัด.32 4นัดครับ
แล้วผู้ต้องหาเนี่ยเขาให้การยอมรับสารภาพ
ก็เขารับครับว่า ทั้งสองกระบอกเป็นปืนของเขาครับ